กับ4วันจีเดนกับ4วันนี่สัวมาหลายอ่าดีเมียนี่1ิบองมงนทั้งนนอ่าชิบทองมงทั้งนนอีดีนนอีดีกาไหกันนนดินทตะกี้ต้งนนหอกนนตกคอนกีดเ็นอหลกตกดับโบลีตกตายแต่ก็เลยอะจ่ม